เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับช่วงผู้กล้าท้าบวกกัน อีกหลายๆครั้งนะ วันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องโอมนะครับ สลายุทธนะ ส่งกันเข้ามานะครับ น้องสลายุทธก็ส่งนู่นส่งนี่มา ทั้งไอเทมทั้งนักเตะนะครับ ก็ร่วมกิจกรรมกันอยู่บ่อยๆนะ สำหรับวันนี้นะครับ แมตต์ hummels ขึ้นบวกหกนะครับ ห้าบวกสาม มูลค่า เจ็ดสิบเจ็ดล้าน สี่แสน อี พี จะเป็นคนแรกหรือเปล่านะครับ ที่ตีติดนะ ห้าบวกสาม ชนกัน ห้า ครั้งครับ ขอให้เป็นคนแรกนะครับ จัดไป สูตรตามใจพี่อีกแล้วนะครับ สูตรแหกไม่สุดในโลกครับ ชนครั้งที่หนึ่งครับ ชนครั้งที่สอง ชนครั้งที่สามครับ แมตต์ hummels ชนครั้งที่สี่ และ ชนครั้งที่ห้าครับ แมตต์ hummels ห้าบวกสาม เป็นอะไร โอ้โห คนที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ไปกู้กันด่วนๆเลยนะ หนึ่งแล้ว สองแล้ว โห ได้ <laughs> ได้บวกสอง เดี๋ยว เดี๋ยวคนที่เท่าไหร่แล้ว คนที่สี่ คนที่ห้าแล้วปะเนี่ย อ่ะ มาต่อกันนะครับ ตีสองตัวกันเลยนะครับ คลิปนี้ ปีเตอร์ Cech ศูนย์เจ็ด นะครับ ขึ้นบวกห้านะ สี่บวกหนึ่ง ถึงมันจะยากนะครับ แต่ <laughs> ก็อย่างที่พูดไว้ สิบล้านรอบแล้วนะ ถ้ามันติดมันก็ติดครับ จัดไป ชนครั้งที่หนึ่งครับ ชนครั้งที่สอง ชนครั้งที่สาม ชนครั้งที่สี่ครับผม ไป ปีเตอร์ Cech ศูนย์เจ็ด บวกห้า กู้คืนได้ไหมเนี่ย ตีกับบวกหนึ่ง นั่นไงครับ ตีกับหนึ่งเนี่ยมันจะบวกขึ้นยากนิดนึงนะ กู้คืนยากนะ โอ้ หมดไป <laughs> หมดครับ หมดสิ้น ทีม <laughs> กลายเป็นบวกศูนย์นะ โอเค นะครับ แตกไปก็มูลค่าทีมก็แทบไม่เหลือเลยนะ โอเค ขอบคุณน้องโอมมากนะครับที่ส่งเข้ามานะ ก็ยังไม่ได้เป็นคนแรกที่ ตีติดในรายการนี้นะครับ กับรูปแบบใหม่นะ โอเค ไว้มาร่วมสนุกกันใหม่ละกันนะครับ ตอนนี้ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ